แม้แต่พลังความมืด
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเกม ROV ในช่อง Nutty Share Everything ฮะ อันนี้ก็มีการปรับ patch ใหม่นะครับสำหรับเกม Arena of Valor วันนี้ครับเราเล่นกับตัวละคร
พงไพร มีทุกสี
แครี่ป่าครับเอลแอนนอร์เอลแอนนอร์หรือคนไทยเรียกว่าเอลแอนดอร์ขอไปครับเสียงแห้งเหลือเกิน ไปฮะ มีการปะทะกันฮะเราดักเลยซุ่มโป่งอุ้ยเฟนิกเห็นนะหลบมาก่อนครับ เดี๋ยวชแวบก่อนหนึ่งทีเดี๋ยวนี่ไงปึ๊บ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ยังไงยังไงกาลีกาลีกาลีเอาไหมกาลีกาลีกาลี
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียด
มาเอาเลยเอาดิอดูอินเอาดิเอาดิสนิทเหรอสนิทเหรอเอ้ยได้เพื่อนสวยนี่นี่ตีธรรมดาพอครับนี่แล้วก็เก็บมังกรต่อ
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
เมื่อกระแสความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
Nice assist.
เยี่ยม เดี๋ยวตามไป
จังหวะนี้ตีบับแดงก่อนครับ มาแล้วเพื่อนปะทะเพื่อนปะทะ
เยี่ยม
ตีตีตีอดูอินตีฟรีตีฟรีตีไปก่อนฮายาว่าไงฮายาไหวเปล่าอันตีหนีอันตีหนีผมก็อันตีตามนี่ครับนี่ เกือบไป เอาแล้วจังหวะนี้ปะทะไหมปะทะไหมอดูอินโอ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วย้บรรเทาความเจ็บปวด
เคน มาก็มาดีครับก็มาดีครับตีฟรีตีฟรีผมบอกก่อน
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกันแม้แต่พลังความมืด
ยังไงฮายาโอ้ฮายาเดี๋ยว
ก็สามารถ
โอ้โหเฉยโอ้โหอะไรครับเนี่ยตายเดอะแกร็กเดอะแกร็กว่าไงเกือบ
Ally has been defeated. An enemy has been
เอาแล้วมาแล้วโอเมนโอเมน ตีเพื่อนตีไปรอแป๊บเพื่อน พระเอกมาแล้วตึกตักตึกตักตีตีตีฟรีเลยบอกเลยชำ
An enemy has been defeated. ราชินีต้องหลับไหล สรรพสัตว์ต้อง Your team has destroyed a tower. สงสัย Your team has destroyed a tower.
ตั้งแต่มีจรวดนี้ก็เล็ง เล็งแล้วก็เด้งครับบึ๊บมาแล้วว่าไงเพื่อนโอ้เดี๋ยวเข้าขวดเข้าขวดโอ้ตายตายขอร้องขอร้องตาย ยังไงเอาอ่ะกาลี เอาดิฮายาเอาป่ะโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหยอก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  ยังไงเพื่อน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 ฮัลโหลนี่ไงดิจิตอลเว้ยเอาดิ โอ้
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน เดี๋ยวตามไป
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ครับตรงนี้เหมือนจะตรวจพบเหตุปะทะ โอ้โห นัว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 ก็มาดิมาดิมาดิเอาเอาเออเก็บหมดหวานเจี๊ยบ
Ultimate. Shut down. Double kill. An ally has been defeated.
ยังไง
ช่วยดู
เอาโอ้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 เอาเปล่าเอาเปล่าเฟนิกซ์เหรอโอ้โหโอ้ติดสโลว์บาปจัด เอาไหมเฟนิกซ์สวนเหรอเฟนิกซ์สวนเหรอเฟนิกซ์เฟนิกซ์เฟนิกซ์นี่แน่มีแข่งคลามนอนนอน
เสียงแห่งชัยชนะ
An ally has been defeated.
นี่ครับตีป้อมนี่เสียชีพอย่าเสียสัตว์ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนยอมตายให้ดินกลบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีโอ้โหมาขนาดนี้เออเฮ้อยอม
ข้าน่าจะหายไป
ยังไงจ๊ะเออโอเมนโอเมนเออยังไงยังไงยังไงนี่ไงหลบดิจิตอลเอาปะเอาปะเอาดิเอาดินเอาดินเอาเปล่าไหวนะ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 เอาไหมโอ้ใจเย็นเพื่อนสวยไปตามตามเพื่อนใครเอาใครเอาเออโอ้ยทำดีครับสวยเอาไหมเอาเพื่อนเอาเอาตีมันสวยโอ้ทีวีก็เอาเรื่องอยู่
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี Dark Slayer
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ เยี่ยม
แล้วจังหวะนี้ยังไงตรงกลางก็มาดิเออกาดีก่อนเลยกาดีก่อนเลยไม่สนโอ้ใจเย็นใจเย็นนี่ไงนี่ไงเอาฮิวฮิว โอเมนขอร้องอย่าเพิ่งเอ้ยหลบได้ครับหลบได้สวยอยู่สวยอยู่เดอะแบทไม่เข้าอ่ะเดอะแบท จังหวะนี้เอาแล้ว ตีคนหยอกตีคนหยอกไปนะครับได้ป้อมกลางเฮ้ยแบทแมนไปทำอะไรนั่นน่ะโอ้โหกดจะเข้าอย่างนี้นี่ผลักก่อนปื๊ดอยู่สอง เอาจริงๆเราปรับมาใหม่ผมว่าโกงเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย skill ulti cooldown 10 กว่าวิท้ายเกม2 วิ เอาไหมล่ะเออเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยดูดิเล่นง่ายนี่ดูดเลือดดูดเลือดอื้อหือโดนล็อก เอาละนี่โอ้ยตีวืด ไม่เป็นไรตายปะเนี่ยขอร้อง ยอมตายครับแต่ว่าชนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ติดตามกันใหม่ใน EP หน้านะครับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah.